หยุดปัญหาผมร่วง ผมบางและหัวล้าน หมดปัญหาสิ้นเยื่อขาดใยกันสักที เพราะพัดสัน Herbal Hair Tonic ผลิตภัณฑ์บำรุงและปกป้องเส้นผม ของดีพลูตาหลวงที่จะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นการงอกของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยให้เส้นผมนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พัดสัน Herbal Hair Tonic ใช้ฉีดพ่นให้ทั่วหนังศีรษะ และทำการนวดเบาๆ โดยไม่ต้องล้างออก เพื่อให้สมุนไพรซึมลงหนังศีรษะ ใช้ต่อเนื่องเช้าเย็น หรือบ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ พัดสัน Herbal Hair Tonic เป็นสารสกัดจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ปราศจากสารเคมีและแอลกอฮอล์ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สอง แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน ใช้พัดสัน Herbal Hair Tonic
คอยเธอ เธออยู่ไหนใหญ่ไหม มา คอยหา คอยเหมือนฟ้าเฝ้าคอยเดือน เธอรู้บ้างไหมว่าฉันคอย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 คุณมาเป็นเพื่อนเดือนคล้อยดวงฉันยังห่วงคอย คอยเธอ ทนเฝ้าเพ้อใจคร่ำครวญ ใจ วน ชวนให้คิดพาใจเลื่อนลอย มองดูฟ้านภาเงียบเหงา เดือนละดาวเงียบหายใจกลอยใจวิวลอยล่องไปกับลม คอยเธอคืนนี้หรือดีปวดช้ำแทบน้ำตาลวงไม่น่าจะลวงหลอกให้ฉันตลอม เธอสิ้นรักฉันแล้วเธอควรบอกไม่น่าหลอนหลอกให้ฉันหลงลมฉันมาเพ้อชมด้วยใจสุขสันต์ ค ยคอย ใจเลื่อนลอยคอยแต่เธอ ใจ เพลอ เธออยู่ไหนหรือไทยใฝ่ฝัน อย่าลืมฉันให้มัวแต่หวังฉันยังรักรักเธอคงมันคอยนับวันเฝ้าคอยแต่เธอ
D O O N A N G D A N G dot com D O O N A N G D A N G dot com อยากดูหนังดัง อยากดูหนังดี สมัครได้ฟรี ไม่มีวุ่นวาย D O O N A N G D A N G dot com D O O N A N G D A N G dot com จ่ายเพียงครั้งเดียว ที่สุดคุ้มค่า ไม่มีเสียเวลา ดูหนังออนไลน์ อยากดูภาพยนตร์ง่ายๆ เพียงคลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดูหนังดัง ดอท คอม คุณจะได้พบกับภาพยนตร์ที่คอยเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านแบบบุฟเฟ่ต์จ่ายครั้งเดียวดูได้ไม่อั้น ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด และ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่